ผลงานชิ้นแรกของปุ๊กรุงเกษม ที่ถล่มหนุ่มซ่าประจำซอยสวนเงินซะอ่วมอรไทยคาถิ่นหลังวัดมะกอก ทำให้ดาวดังตรอกสาเกชื่นชอบและเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่า ตัวเองเลือกบัดดี้ไม่ผิด หลังจากนั้นเขาก็พาคู่ซี้คนใหม่ ออกเดินสายอาละวาดฟาดงวงฟาดงาเป็นว่าเล่น ปุ๊ระเบิดขวดเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น และคอยหมกมุ่นอาฆาตมาดร้ายอยู่ร่ำไป ใครทำให้เขาขุ่นเคืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เจตนาหรือไม่ก็ตาม พ่อจดเข้าบัญชีไว้หมด คู่กรณีที่ค้างชำระ รอปฏิบัติการจองเวรจึงมีมากมายทุกหัวระแหง ซึ่งขาใหญ่บางลำพูก็จะควงคู่ตัวแสบแห่งย่านฝั่งธน พาสมัครพรรคพวกตะเวนเก็บต้นทบดอกไปตามตรอกซอกซอย อันเป็นถิ่นฐานของฝ่ายตรงข้ามแทบไม่เว้นแต่ละวัน และโดยที่เจ้าตัวไม่ค่อยจะได้ลงมือเอง ส่วนใหญ่จะสะกิดบัดดี้ออกหน้าเสมอ เว้นแต่เสียว่าจำเอิญไปเจอกลุ่มของแดงไบเล่ ซึ่งนักสู้จากวงเวียนเล็กจะไม่แตะต้อง เพราะจะอย่างไรเขาก็ยังยึดมั่นว่าแดงคือเพื่อน นั่นแหละปุ๊ระเบิดขวดถึงจะได้ออกโรงแสดงบทบาท ก่อกวนระรานข่มเหงรังแกบริวารคู่อริคู่แค้น สองหนุ่มอันตรายเดินเคียงไหล สร้างความปั่นป่วนในยุทธจักรวัยรุ่นอยู่ชั่วขณะหนึ่ง โลแมนสีเพื่อนร่วมแก๊งระดับขุนรบ ก็พาสมาชิกใหม่มาแนะนำตัวเพื่อให้เดินลุยด้วยกัน คนคนนั้นเป็นหนุ่มผิวคล้ำ รูปร่างสูงเพรียวลักษณะท่าทางคล่องแคล่วปราดเปรียวฉับไว ชื่อที่รู้จักกันก็คือดำแม้นสี นักบู๊ตรอกสาเกได้ยินกิตติศัพท์ความร้ายกาจของดำมาก่อนหน้านี้พอสมควร เขาจึงไม่ลังเลที่จะอ้าแขนเข้ารับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีการทดสอบพิสูจน์คุณภาพให้ประจักษ์แจ้งแก่ตา ซึ่งวันเวลาทดสอบก็มาถึงไม่ช้านัก ปีพ.ศ. 2504 ย่านราชประสงค์ทางด้านถนนเพลินจิตและราชดำริ ยังไม่สะพรั่งไปด้วยตึกรามทันสมัยใหญ่โตโออา สูงละลิ่วระฟ้าเหมือนเช่นปัจจุบัน อาคารร้านค้าส่วนใหญ่เป็นเพียงตึกแถวธรรมดา สูงแค่ 2-3 ชั้นแบ่งเป็นซอยเป็นบล็อก และมีตรอกเล็กซอกน้อยเชื่อมทะลุถึงกันตลอด แต่ราชประสงค์ก็เรียกได้ว่า เป็นย่านความเจริญเฟื่องฟูเต็มที่และมีระดับ พรั่งพร้อมไปด้วยห้างร้านขายของสารพัดสารพัน ซึ่งล้วนแต่ชั้นดีราคาแพงไว้ต้อนรับลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างประเทศ และที่ขาดไม่ได้ต้องควบคู่กันไปก็คือสถานบันเทิงหลากหลายรูปแบบ โรงโบว์ลิ่งซึ่งเปิดเป็นแห่งแรกแห่งเดียวที่ถนนเกสรในย่านราชประสงค์ ก็เป็นแหล่งบันเทิงที่ขึ้นหน้าขึ้นตาไม่น้อย สมัยนั้นโบว์ลิ่งเป็นกีฬาในร่มที่ยังใหม่เอี่ยมสำหรับเมืองไทย นิยมกันในหมู่ผู้ลากมากดี และพวกหัวทันสมัยไฮโซ รวมทั้งคนที่พยายามทำตัวให้ทันสมัย ซึ่งกลุ่มหลังก็มีบรรดาวัยรุ่น ที่กำลังเติบโตใกล้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวรวมอยู่ด้วย ถ้าใครต้องการเท่เก๋ไก๋ดูดีมีระดับ ก็มักไปเดินเตะเตร่ชุยฉายชมสินค้าร้านรวงแถวราชประสงค์ และนั่งวางมาดสั่งอาหารฝรั่งในร้านลิตเติ้ลโฮมเบเกอรี่ หรือไม่ก็เลี้ยวเข้าโรงโบว์ลิ่งทั้งๆที่เล่นไม่เป็น ปุ๊ระเบิดขวดซึ่งเคียงข้างซ้ายขวาด้วยดำแม้นสีกับปุ๊กรุงเกษมก็เช่นกัน หลังจากเดินดูร้านรวงและสาวๆในย่านราชประสงค์ ตั้งแต่หัวค่ำจนเกือบ2 ทุ่ม ทั้งสามหนุ่มก็เลี้ยวเข้าโรงโบว์ลิ่งตามฟอร์ม ภายในซึ่งติด air condition เย็นสบายผิว กำลังคึกคักด้วยเหล่านักโยนลูกเซลลูลอยด์ซึ่งยึดครองทุกเลนเต็มไปหมด เสียงตะโกนยั่วเยา เสียงสวนเสเฮฮา เสียงปรบมือให้คนทำ strike เสียงลูกโบว์ลิ่งวิ่งตอกพินระเบิดกระจาย ดังคละเคล้าประสานกันแซ่เซลโครมครามอยู่ไม่ขาดระยะ สามตัวแสบเลือกนั่งโต๊ะว่าง ที่จัดวางไว้เป็นสัดส่วนต่างหากทางด้านหัวเลน สั่งเบียร์และน้ำส้มคั้นสำหรับนักบู๊ตรอกสาเก ซึ่งไม่ค่อยจะพิสมัยรสชาติของแอลกอฮอล์ พอของที่ต้องการมาถึง จอมกรีดแห่งวงเวียนเล็กเพิ่งรินจิบเบียร์ได้อึกเดียว เจ้าถิ่นบางลำพูก็สะกิดผู้ติดตามคนใหม่ พลางบอกเสียงเคร่ง เอ็งมีงานเข้าแล้วไอ้ดำ หนุ่มเจ้าของฉายาดำแม้นสี ตัวแสบจากย่านสวนมะลิ ชะงักมือที่กำขวดตั้งท่าจะรินลงแก้ว เหลือบมองนักบู๊ตรอกสาเกพลางกระตุกหัวคิ้วขมวดยน งานอะไรวะ กระทืบคน ไหนล่ะ รินเบียร์ให้เรียบร้อยซะก่อน ดำปฏิบัติตามคำบอก แล้ววางขวดลงพร้อมกับเสียงถามของหัวโจก เห็นไอ้คนใส่เสื้อน้ำเงินลายจุดขาวที่เล่นอยู่เลน5ไหม เขาเหลือบมองแวบเดียวแล้วผงกศีรษะ เห็น หมอนั่นไม่ได้ลงเล่นนี่ นั่งดูเพื่อนอีก2 คนมากกว่า นั่นแหละ ปกติมันเดินอยู่ในกลุ่มพวกไอ้แดง เหรอ งั้นก็ศัตรูของเรา ใช่ เอ็งจัดการได้เลย เพื่อนมัน2 คนล่ะ ไม่เกี่ยว หนุ่มเจ้าของฉายาดำแม้นสี ยกแก้วกรอกเมรัยลงคอเต็มอึก แล้วเค้นเสียงเกรียม ถ้าคู่นั้นจะเกี่ยวด้วยก็ไม่เห็นเป็นไร เอ็งฉายเดี่ยวนะ เออน่ะ เรื่องเล็ก จบคำเขาวางแก้วลง ขณะเดียวกับที่เป้าหมายลุกจากโต๊ะหัวเลนที่5จ้ำดิ่งไปยังหลังห้องน้ำสุภาพบุรุษ ดำแม้นสีจิบเบี้ยอึกแล้วลุกขึ้น ก้าวตัดข้ามโถงกว้างโล่งตามไปอย่างไม่โอเอ ไอ้นี่ใจเร็วชะมัด ปุ๊ระเบิดขวดพึมพำด้วยน้ำเสียงชื่นชอบ สบตาคู่หูชื่อเดียวกันพลางพยักหน้าช้าๆ ก่อนเรียกบริกรมาเก็บเงิน เพราะหากต้องเผ่นหนีกระทันหัน จะได้ไม่ต้องมีบ่อยหรือคนที่นี่คอยสกัดขัดขวาง หรือไล่ตามให้ยุ่งยากมากเรื่อง หนุ่มรุ่นใส่เสื้อเชิ้ตคอตั้งสีน้ำเงินลายจุดขวา เพิ่งเสร็จธุระรูดซิปกางเกงหมุนผละจากโถปัสสาวะ ที่เรียงรายกันเป็นแผงในห้องน้ำชายกว้างขวางสะอาดสะอ้านซึ่งบังเอิญปลอดคน เสียงสวนเสเฮฮาและเสียงตึงตังโครมครามเบื้องนอก ยังได้ยินแว่วๆไม่ขาดระยะตามธรรมดาของโรงโบลิ่ง เขาสืบเท้าไปล้างมือในอ่างเคลือบหน้ากระจกเงา แฉลบหางตามองคนที่ก้าวเข้ามาใหม่อย่างไม่สนใจ แน่ละคนคนนั้นย่อมไม่ใช่ใครอื่น ดำแม้นสี ซึ่งแทนที่จะเลี้ยวเข้าไปหาโถปัสสาวะ หรือโถส้วมตามปกติของคนเข้าห้องน้ำเขากลับตรงหรี่มาหาหนุ่มสำอางที่ยืนเอียงซ้ายเอียงขวา สำรวจทรงผมสไตล์เอลวิสอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ พอถึงตัวก็ยกมือผลักไหล่โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา หนุ่มเสื้อลายจุดหลุดอุทานตื่นๆ เซถลาไปตามแรงผละ2-3 ก้าว ก่อนจะหันขวับมากระชากเสียงดุดันระคนงุนงง นี่มันอะไรกันวะ ตัวแสบจากย่านสวนมะลิ ไม่ได้โต้ตอบหรือแม้ปิดปากเอ่ยคำใดออกมา เขาสื่อเข้าประชิดจ้วงด้วยอีขวาเต็มเหนียว กำปั้นแข็งกระด้างตะบันซอกกรามซ้าย ดังแสบสถานอยู่ในบริเวณห้องอาบทึบ วัยรุ่นเสื้อลายซึ่งไม่ได้ทันระมัดระวังตั้งตัวรับการจู่โจม ถึงกับสะบัดหน้าเริด เซแซดไปกระแทกหลังไหล่กับพนักคอนกรีตอีกพลักสนั่น หมอเด้งตัวออกมาป่ายปีนถีบสเปะสปาตามมีตามเกิด เมื่อปรปักถลันเข้าซ้ำแต่มันก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ดำแม้นสีแค่ปัดนิดเดียว อาวุธยาวของฝ่ายตรงข้ามก็เบนวืดออกข้าง พริบตาติดต่อกัน แขนซ้ายของเขาก็พับศอกขวิดสวนเข้าสุดเรี่ยวแรง เสียงดังราวกับทุบไม้ผุด้วยสันขวาน เมื่อศอกรุ่นนั้นจ้วงเข้าบริเวณปากครึ่งจมูกรุนแรงเหลือรับ คนเจอศอกร้องอู้ฟังไม่เป็นภาษามนุษย์ พลาถอยสะบัดท้ายทอยขบผนังอีกตึงเบอเรอ ทั้งปากและจมูกแดงเถือกไปด้วยเลือดข้นคลักที่ทะลักทลายไหลเปรอะ ดำแม้นสีฉากถอยหลังเล็กน้อย ไม้ถล่มด้วยแข้งให้จอดคาคอ แต่ก็ต้องชะงักขนทั่วร่างลุกเกลียว เพิ่งเห็นถนัดชัดตาเอาตอนนี้เอง ว่าคู่ต่อสู้กระตุกมีดสั้นที่ซ่อนออกมากำในมือขวาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาถอยช้ากว่านี้เพียงเสี้ยววินาที ไม่แผ่นอกก็หน้าท้องต้องกลายเป็นฝักมีดแน่นอน ทว่าพอเด้งหักออกมาเกินเอื้อมมือ เหล็กแหลมเล่มนั้นก็ไร้ความหมาย เนื่องจากมันกำด้วยมือที่สั่นระริก เจ้าของมือก็ยืนเซซังสลึมสลือ ตาลอยคว้างด้วยพิษหมัดบวกกับศอกที่เจอเข้าเต็มๆทั้งสองขนาน และเสือกมีดแทงแกว่งเปะปะอย่างหมดสภาพที่จะต่อสู้ เมื่อเขาสืบเท้าโฉบเข้าหา ดำเพียงแต่เบี่ยงตัวนิดเดียวก็หลบพ้น และสะบัดแขนฟาดมือที่กำอาวุธทันควัน ฝ่ายตรงข้ามหลุดเสียงครางแหบแห้ง มีดหลุดมือจากร่างพลอย ก่อนถูกรวบคอกระชากขมำลงรับเข่าที่กระทุ้งเสยสวนขึ้นอย่างไม่ปราณีปราศัย เสียงเข่าทั้งซ้ายขวากระแทกเป้ารุนแรงหนักหน่วง ดังปึกปักพวกพระซ้ำซ้อนไม่กี่ที วัยรุ่นเสื้อลายก็รูดไปนอนหงายครึ่งตะแคงแน่นิ่งโดยมีเลือดเปรอะเต็มหน้า กระนั้นก็ยังไม่สะใจไอ้หนุ่มอันตรายที่กำลังบ้าดีเดือด ก็ใช้มือซ้ายค้ำคอคู่ต่อสู้ มือขวาฉวยมีดที่หล่นอยู่กับพื้นเงือดเงื้อขึ้นสุดลา เพียงชั่วพริบตาก่อนจะได้ทันปักมีดลง มือแข็งแรงก็ตะปบแขนขวากำไว้มั่นคง ดำแม้นสีหันขวับไปแงะหน้ามองอย่างตื่นตระหนกและถอนหายใจพรวด เมื่อได้พบว่าเจ้าของมือคือปุ๊ระเบิดขวด ซึ่งเคียงข้างด้วยคู่ซี้ปุ๊กรุงเกษม พอที ขาใหญ่บางลำพูทิ้งเสียงหนัก เกือบไปแล้วไหมล่ะ มีแต่ข้าไม่เข้ามาเองก็ฆ่าคนตายสิวะ หนุ่มแสบจากสวนมะลิคลายมีดทิ้งมือแล้วว่าเสียงอ่อย มันโมโหจนลืมตัว ก้อยเวรนี่มันเสือกชักมีดออกมาจะแทงข้าก่อน รู้จักยับยั้งชั่งใจมั่งสิ หัวโจกเอ่ยเตือนสติและปล่อยแขนคนเลือดร้อนเป็นอิสระ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องถึงกับฆ่า เอาละรีบไปกันเถอะ เดี๋ยว ปล่อยมันนอนอยู่อย่างนี้คงไม่เหมาะนัก เอ่ยจบดำแม้นสีจัดการลากร่างปวกเปียก เข้าไปนั่งซุกคอพับข้างโถชักโครกในห้องส้วม ดึงประตูปิดโดยไม่ลืมล็อกลูกบิดไว้อีกชั้นหนึ่ง ก่อนเก็บมีดโยนลงถังขยะ และแล้วสามหนุ่มอันตราย ก็เอ้อระเหยลอยชายออกจากโรงโบลิ่งอย่างสะดวกโยธิน ในบรรดาวัยรุ่นกวนเมืองระดับแถวหน้า ปุ๊ระเบิดขวดนับว่าเป็นตัวอันตรายร้ายกาจสุดยอด เขามีทั้งความกลิ้งกรอกเจ้าเล่ห์เพทุบาย ประสบการณ์โชคโชนเจนจัด ไม่ว่าจะเป็นด้านใช้กำลังความรุนแรง หรือในแง่มุมที่พลิกพลิ้วหลีกเลี่ยงตัวบทกฎหมาย วาทศิลป์ลิ้นลมอันคมคาย สามารถโน้มน้าวใครต่อใครให้คล้อยตามได้ไม่ยาก องค์ประกอบเหล่านี้ดำแม้นสี จึงให้ความยกย่องนับถือและเชื่อฟังแทบทุกกรณี เขาพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ตามแต่ผู้จะบัญชา ไม่ว่าจะให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ขณะเดียวกันพฤติกรรมหามเหี้ยมของหนุ่มห้าวจากสวนมะลิ ซึ่งแสดงให้เห็นในสถานโบลิ่งถนนเกสร ก็เป็นที่สบอารมณ์ขาใหญ่บางลำพูยิ่งนัก เพราะดำไม่เพียงแต่จะดุดัน เฉียบขาดปราดเปรียวฉับไว ใส่เกียร์ชนิดถึงลูกถึงคน เขายังตัดสินใจรวดเร็ว กล้าที่จะลงมือทำร้ายใครก็ได้โดยไม่รีรอลังเล และไม่เลือกว่าสู่เจ้าจะเป็นเทวดาองค์ไหน ขอให้ลูกพี่สั่งมาเถอะ ซึ่งนี่แหละแบบฉบับตัวชน ที่นักบู๊ตรอกสาเกต้องการไว้เป็นหัวหอกลุยศึก แต่แม้จะทดสอบคุณภาพเป็นที่พอใจระดับหนึ่งแล้ว จิ้งจอกอันตรายอย่างปุ๊ระเบิดขวดก็ยังไม่วายลองของ เมื่อพาสองหนุ่มคู่แสบตระเวนหาเรื่องรายวัน ขึ้นไปบนชั้นสองของอาคารด้านหลังตลาดประตูน้ำในตอนหัวค่ำวันต่อมา ที่นั่นเป็นโรงบิลเลียดหรือที่ปัจจุบันนิยมกันเรียกว่าสนุกเกอร์คลับ ช่วงเวลานั้น โต๊ะมาตรฐานขนาด 12 ฟุตปูสักหลาดสีเขียวสดใสทั้ง 5 ตัว ซึ่งตั้งเรียงรายกันเข้าไปตามความลึกของห้องไม่มีที่ว่างเลย ถูกโต๊ะแวดล้อมด้วยนักเลงสนุกเกอร์ ที่ตั้งหน้าตั้งตาบรรเลงเพลงคิวเชือดเฉือนกันสุดฤทธิ์สุดเดช แถมยังมีพรรคพวกนั่งรอชูคอสลอนอยู่บนม้ายาว ชิดผนังด้านข้างอีกต่างหาก ท่ามกลางเสียงตะโกนพูดคุยหยอกเย้ากัน เสียงตบมือตีตีนหัวเราะชอบใจ เสียงสบถด่าหยาบคายเมื่อตบพลาดหลุม และเสียงกระแทกหัวคิววิ่งตอกลูกสีก็แก๊กเกลียวกราว ที่ดังคละเคล้าปนเปกันอยู่ตลอดเวลา สามจอมป่วนกวาดตามองไปรอบๆแวบหนึ่ง แล้วจ้อมกดลงนั่งล้อมโต๊ะตัวย่อมหน้าข้อขายของ ซึ่งมีทั้งน้ำอัดลมเหล้าเบียร์และบุหรี่พร้อมสรรพ คนขายก็คือหนุ่มใหญ่เชื้อสายจีนเล็กผอมกระหร่อง ผู้ดูแลโต๊ะสนุกนั่นเอง พี่แกรับเหมาทั้งหน้าที่แคชเชียร์และเก็บเงินค่าเกม เจ้าของร้านเครื่องดื่มและคนขายคนเสิร์ฟทุกตำแหน่ง เผลอๆยังแบ่งภาคไปเป็น marker ตั้งลูกสนุก หากอยู่ในช่วงจังหวะว่าง เรียกว่าหยิบฉวยมันทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ขาใหญ่บางลำพูร้องสั่งน้ำส้ม3 ขวด ซึ่งก็ถูกยกมาตั้งให้โดยไม่ชักช้า จากนั้นก็เอ่ยถามก่อนคนที่เสิร์ฟจะผละไป เฮียวันนี้ไอ้หลอมาหรือเปล่า ชายร่างเล็กพยักหน้าหงึกและวาดมือชี้ มาเล่นอยู่โต๊ะในสุดโน่นไง นักบู๊ตรอกสาเกชะเง้อมองตาม คนไหน ก่อยทีวีผมเป๋ ฟันหน้าแถวบนหายไปซี่หนึ่ง สังเกตไม่ยากหรอก ลักษณะนี้ทั้งโต๊ะมีอยู่คนเดียว นายถามทำไมล่ะ พรรคพวกเขาบอกว่ามือมันเหนือชั้น อ๋อ น้องๆเซียนเลยล่ะ ที่เห็นเล่นกันอยู่นั่น ขนาดไอ้หลอต้องต่อแต้มให้คนละตั้ง15 แดง ก็ยังรับทรัพย์แทบทุกเกม งั้นเหรอ ไม่แน่จริงอย่าเผลอไปเล่นกับมันเชียวนา ขอเตือนด้วยความหวังดี ขอบคุณ รับรองไม่เผลอแน่เฮีย อย่างพวกผมถ้าจะเล่นต้องจงใจ คำท้ายปุ๊ระเบิดขวดเน้นเสียงเย็นลึก ตาดุกระด้างวาวประกายวาบ และพอชายร่างกระรองก้าวผละจากหลังข้อขายเครื่องดื่ม ปูกรุงเกษมก็เอ่ยขึ้นด้วยการใช้สรรพนามที่บอกถึงความสนิทชิดเชื้อ ข้าเชื่อว่าเองคงไม่หมายถึงการเล่นสนุก หนุ่มชื่อด้วยกันเคนยิ้ม เองเข้าใจถูกต้อง ข้าหมายถึงเล่นคน และคนคนนั้นก็คือไอ้หลอ แน่นอน 3-4 วันก่อนมันปลอมตัวเป็นหมูเดินสายไปที่โต๊ะบำเพ็ญบุญ หลอกแดกไอ้เหลิมสมดตูดไม่เหลือแม้กระทั่งค่ารถ ไอ้เหลิมไหน ไอ้เหลิมพรานนก ดำแม้นสีไอ้ขวับขึ้นจากหลอดดูดที่เสียบปากขวดน้ำส้ม ตวัดเสียงสอดเบาๆ พวกเรานี่หว่า ขาใหญ่บางลำพูพยักหน้า ใช่ ข้าได้ยินว่าไอ้หล่อมักสิงสู่ประจำอยู่ที่นี่เลยเตร่มาดูเผื่อจะเจอตัวซึ่งก็ไม่ผิดหวัง แต่กี้เฮียเขาบอกว่ามันเล่นอยู่โต๊ะในสุด นักบู๊ตรอกสาเกรีตาเจ้าเล่ห์ตามสไตล์จิ้งจอกอันตรายขนาดแท้พลางลากเสียง กำลังเคี้ยวหมูเพลินๆซะด้วย ยังช่วยออกแรงหน่อยนะ ข้ากับปู้เจือจะคอยคุมเชิงระวังหลัง หนุ่มเปรียวจากสวนมะลิยันตัวลุกพรวด ทิ้งเสียงมาดมั่นไม่มีอาการลังเลแม้แต่น้อยนิด ได้ข้าจัดการเอง เด็กหนุ่มวัยไม่เกิน20รูปร่างสูงแกร่งท่าทางหลุกหลิก ไว้ผมเป๋ปากตันโจติ๊กหวีเรียแปล กระชับคิว16ออนสีนวลจำปาด้วยท่าทางทะมัดทะแมง ยืนเอียงคออยู่ตรงท้ายโต๊ะปูสักหลาดสีเขียว จับตามองลูกเซลลูลอยด์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2นิ้ว ที่เหลือเพียงน้ำเงินชมพูดำและขาว ซึ่งกำลังวิ่งเอื่อยๆด้วยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่อง และพอขาวหยุดนิ่งตรงตำแหน่งที่สามารถตบน้ำเงินลงหลุมกลาง แล้ว follow ไปกินชมพูหลุมมุม แล้วต่อด้วยดำลูกสุดท้ายได้สบายมือ หมอก็แยกเขี้ยวยิ้มร่า เผยเห็นฟันหน้าด้านบนที่แหว่งหายไปหนึ่งซี่ หมดโต๊ะ คนฟันหล่อร้องเสียงใสรื่น เหมือนจะเย้ยหยันแกมข่มขวัญคู่ต่อสู้อีกสองนายที่ยืนกระพริบตาปริบๆหมดอาลัยตายอยากอยู่ใกล้ๆกัน จากนั้นก็สาวเท้าเลาะข้างโต๊ะไปโน้มตัววางมือ จรดคิวจ่อขาวสาวเล็งอย่างบรรจง เพราะหากตบลูกนี้ลงหลุม แต้มของฝ่ายตรงข้ามทั้งสองหน่อก็จะขาดลอยทันที และนั่นหมายถึงชัยชนะที่มีเงินพนันเป็นบำเหน็จ ทว่ายังไม่ทันเสือกคิวกระทุ้งออกไป ลูกสีชมพูก็วิ่งจี้ตามต่อขาวเต็มรัก เซียนหล่อสะดุ้งเฮือกพร้อมกับที่ลูกขาวและชมพูกระเด้งไปคนละทิศ เขาวางคิวเด้งตัวเงยหน้าขวับถลึงตาจ้าจ้องมองไปยังหัวโต๊ะยังเดือดดาล และก็ได้พบว่าหนุ่มผิวคล้ำนายหนึ่ง กำลังยืนแหมะซึ่งใกล้ๆตำแหน่งที่จุดชมพูเคยตั้งอยู่ ซึ่งบัดนี้พื้นสักหลาดสีเขียวบริเวณนั้นว่างเปล่า ขณะที่ลูกขาวค่อยๆวิ่งเอื่อยอ้อยสวนเข้าไป หนุ่มนั้นไม่ใช่ใครอื่น ดำแม้นสี นักเลงสนุกเกอร์มือดี ขบเคี้ยวเคี้ยวกรามกรอดกราวก่อนกระชากเสียงเกลียว นายใช่ไหมที่เหวี่ยงลูกชมพูมาชนขาว อีกฝ่ายหนึ่งค้อมศีรษะเยือกเย็น ใช่ ทำแบบนี้หมายความว่าไงวะ เราทนดูไม่ได้ที่นายเอาแต่หลอกแดกมืออ่อนกว่า บอกตรงๆว่าหมั่นไส้ สองคนนี้เป็นเพื่อนนายเหรอ จอมต้มหมูเอะอะพลางสะบัดนิ้วชี้เหยื่อ ดำสันหน้ายักไหล่พรืด เปล่าไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำอ้าว รู้แต่ว่าถ้าขืนปล่อยให้เล่นต่อไปไอ้คู่นี้มีหวังยับเยินแน่ แล้วมันกงการอะไรของมึงวะ ไอ้หนุ่มฟันหลอระเบิดเสียงแผดด่าหยาบคาย ยันตัวพุ่งปราดเลาะข้างโต๊ะปรีเข้าหาคนขัดจังหวะ ด้วยความโมโหโกรธาสุดขีด แต่ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามโมโหหน้ามืดจนขาดสติ นักเลงสวนมะลิกลับควบคุมสมาธิมั่น และปักหลักรออย่างไม่พรั่นพรึง พอพระเดชพระคุณผีผลามเข้ามาได้ระยะเอื้อมตีนถึง บาทาข้างขวาก็ยันสกัดออกไปเต็มแรง ฟันเกือกหนาเตอะกระทุ้งเข้ากลางอกเต็มบากเต็มใบ เซียนสนุกเกอร์ถึงกับกระดอนกลับไปยังกับหมูวิ่งชนตึก ร่างสูงแกร่งหมุนเปะปะรูดไปตามขอบชิ่ง และป้ายมือสะดุดเข้ากับคิวที่วางไว้พอดิบพอดี พี่แกตะปบด้ามคิว หมุนตัวกลับและฟาดมันลงขอบโต๊ะเปรี้ยงสนั่น คิวตัวนั้นหักสะบั้นเป็นสองท่อนในพริบตา บรรดานักนิยมแทงลูกกลมๆหลากสีที่หยุดเล่นกระทันหันทุกโต๊ะ และกระจายวงมุงดูอยู่ห่างๆ ประสานเสียงครางฮือฮาด้วยความเสียวสยอง เพราะนาทีนี้ ส่วนโคนของไม้คิวยาวศอกเศษที่กำติดมือเซียนหลอ หากในลักษณะปลายแหลมเฉียบหน้าพรั่นเหลือประมาณ ดำแม้นสีซึ่งผ่านประสบการณ์ทีดันฟันแทงทำนองนี้มานักต่อนัก ไม่แสดงท่าทีสะทกสะท้านหวาดไหวอันใดเลย เขายังคงยืนตรึงตัวสงบนิ่งอยู่ข้างชิ่งค่อนไปทางหัวโต๊ะบิลเลียดที่เดิม ตาคมกริบค่อยจ้องจับอาการเคลื่อนไหวทุกกระดิกของคู่ต่อสู้ ซึ่งกำคิวหักปลายแหลมประชับมั่น เหล่านักสาวคิวซึ่งเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นไทยมุง ยืนชะเง้อชะแงะยุงห่างต่างสงบปากสงบคำเงียบกริบ ทุกคนเพ่งจ้องมองอย่างไม่ยอมกระพริบตา และแทบจะลืมหายใจกันไปทั้งเทือก แล้วก็ครางหือ เมื่อหลอยันตัวพุ่งปราดจากท้ายโต๊ะ โผลเข้าแทงอย่างดุดัน เสี้ยววินาทีเดียวที่มันขยับไหว มือขวาของนักเลงสวนมะลิที่รอจังหวะอยู่ ก็ทิ้งลงบนพื้นสักราชปูโต๊ะและสะบัดเหวี่ยงขวับ สีขาวของวัตถุหนึ่งผ่านสายตาเพียงแวบเดียว ลูกบิลเลียดสีขาวที่ดำฉกขึ้นมาจากโต๊ะ ปลิวเข้าต่อกลางหน้าผากเซียนสนุกเกอร์ดังถนัดชัดหูได้ยินกันทั่ว ตามด้วยเสียงร้องเจ็บปวดแผดเอ็ดอึง แม้จะไม่รุนแรงหนักหน่วงเต็มพิกัด เพราะช่วงจังหวะมันฉุกละหุกไม่ได้เหวี่ยงสุดแรง เลือดแดงสะพรั่งก็ทะลักออกมาเปรอะเต็มหน้าผากนักต้มหมูในฉับพลัน ก็แตกสิขอรับท่านเจ้าคุณ ลูกเซลลูลอยด์แข็งกระด้าง หล่นลงโขกพื้นคอนกรีตแกร่งอีกโป๊ะเบอเรอ แล้วกลิ้งคลุกคลักไปตามเรื่องตามราวของมัน ขณะคนที่ถือคิวหักซึ่งเบรกกระทันหัน ผงะเซซังถอยหลังในอาการมึนเซ่อสลึมสลือ เหมือนล่อกัญชาเข้าไปทีละ7บ้องรวด ดำแม้นสีทยานตามติด ชนิดไม่ยอมทิ้งโอกาสทองให้ผ่านแม้แต่เสี้ยววินาที คิวท่อนหักโค่นที่ปรปักกำงอกแงก ถูกเขาตะปบกระชากด้วยมือขวา พร้อมทั้งปลายตีนข้างเดียวกันยันตูมเข้ากลางอก ร่างของเซียนสนุกเกอร์ซึ่งมีเลือดแดงเถือกเปรอะเต็มหน้า กระดอนเข้าไปกระแทกหลังกับผนังท้ายโต๊ะอีกบึกสนั่น และโดยที่คิวหักเปลี่ยนมาอยู่ในมือหนุ่มเปรียวจากสวนมะลิ ซึ่งหากไอ้หล่อทรุดกองอยู่ตรงนั้นซะให้รู้แล้วรู้แรด มันอาจจะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวมากนัก แต่นี่พระเดชพระคุณกระเด้งเซซวนกลับออกมาทั้งที่มึนเคไม่รู้ทิศ ก็เลยต้องรับด้ามคิวที่ตวัดสวนโคนฟาดสวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม้เนื้อแข็งซึ่งถ่วงตะกั่วเพิ่มน้ำหนักไว้ข้างใน กระหน่ำเข้าตรงเหนือกกหูและโหนกแก้มซ้ายอย่างจังเบอร์ คนฟันหลอถึงกับหน้าสะบัดกลางขามือหมุนควาง หมุนมารับไม้ที่สองที่ตวัดเลยขึ้นสูง แล้วเหนี่ยวกลับเฉียวลงอย่างไม่ยั้งแรง จั่วเข้าเหนือขมับขวาดังฉวนเสียวไปถึงแก่นกะโหลก เลือดกระฉูดเช่นเคย เซียนสนุกเกอร์หัวกลับมาทางซ้ายก่อนจะทรุดยวบลงไปนอนหงายแผ่กับพื้น หนุ่มแสบจากสวนมะลิเหวี่ยงไม้ทิ้งถลันเข้าไปเงื้อเท้าหมายกระทืบให้จมเกือก แต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นคู่กรณีนอนหลับแน่นิ่งไม่กระดิกกระเดีย ถอดจิตไปเรียบร้อยโดยไม่ต้องเสียเวลานั่งทำสมาธิวิปัสสนาให้ยุ่งยากมากเรื่อง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำร้ายคนไม่รู้สึกรู้สม รีบเดิมพันมาเลยดีกว่าวะ ดำแม้นสีเค้นคำรามดุดุ คุกเข่าข้างหนึ่งลงตั้งท่าจะล้วงกระเป๋าเสื้อไอ้หลอ แต่เพียงแค่ขยับ เสียงหนึ่งก็ตวาดเกรี้ยวขึ้นทางเบื้องหลังอย่างปัจจุบันทันด่วน อย่านะ นักเลงสวนมะลิชะงักมือที่เอื้อมไปแตะกระเป๋าเซียนสนุกเกอร์ ทั้งที่จำเสียงได้แม่นยำว่าคนห้ามไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นปุ๊ระเบิดขวด ซึ่งสืบเท้านำคู่ซี้ชื่อเดียวกันมาหยุดอยู่ข้างหลัง เขาค่อยๆหดมือกลับ เอี้ยวตัวหันไปแงะหน้ามองเจ้าของเสียงพลางขมวดคิ้วคลางแคลง ทำไมล่ะ ขาใหญ่บางละพูฉลับตาชาเย็นมองไอ้หล่อแวบหนึ่ง ก่อนแจกแจงเสียงขรึม ถ้าเองแตะต้องเงินแม้แต่สลึงเดียว งานนี้ก็ไม่ใช่เรื่องทะเลาะวิวาทตีหัวร้างข้างแตกหรือทำร้ายร่างกาย หมายความว่า มันจะกลายเป็นชิงทรัพย์ และถ้านับรวมค่ากับปุ๊เจิดด้วยก็ต้องเป็นข้อหาปล้นทรัพย์ เฮ้ย พวกเราจะเป็นโจรไปทันที และก็ต้องถูกตำรวจตามล่าอย่างจริงจัง เองจะเอาอย่างนั้นหรือ ไม่ดีกว่า ดำแม้นสียิ้มจืดสายหน้าช้าๆยันตัวลุกขึ้นขณะที่นักบู๊ตรอกสาเกร้องบอกบรรดาไทยมุง ให้หล่อฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ช่วยบอกมันด้วยว่า ไอ้วิธีการปลอมตัวเป็นหมูเดินสายไปหลอกแดกต่างถิ่นนะให้เลิกซะ ไม่งั้นจะเจ็บตัวมากยิ่งกว่านี้ จบคำเขาหมุนตัวก้าวนำสองขุนรบคู่บารมี แหวกกลุ่มนักสาวคิวออกจากก้นโรงบิลเลียด ซึ่งทุกคนก็เปิดทางให้อย่างพร้อมเพรียง พอผ่านไปโต๊ะนอกสุดทั้งสามก็ต้องชะงักเท้า เมื่อกวาดสายตาสะดุดเข้ากับร่างกระหร่องของหนุ่มใหญ่เชื้อสายจีนผู้ดูแลสถานที่ ซึ่งง่วนอยู่กับโทรศัพท์สาธารณะแบบหยอดเหรียญ75 สตางค์ ตู้สีแดงที่ตั้งไว้ตรงมุมคอกขายเครื่องดื่ม อาเฮียกำลังสารวนหมุนแป้นวงกลมไล่หมายเลขด้วยมือสั่นระริก พลางเหลียวซ้ายแลขวาละล้าละหลัง และก็ต้องถึงกับสะดุ้งเหยงจนตัวลอย เมื่อหันมาเจอดาวมฤตยูทั้งสามดวง กระบอกโทรศัพท์แทบจะหลุดร่วงจากมือเสียให้ได้ ปุ๊ระเบิดขวดหรี่ตามองชายกระหร่อง พลางเค้นเสียงมีกังวานคาดคัน โทรเรียกตำรวจงั้นสิ อาเฮียสะดุ้งเฮือกเป็นคำรบที่สอง แต่กูกตะกักปฏิเสธปากคอสั่น เปล่า อย่าปากแข็งดีกว่าเฮีย คือว่าฉัน เอางี้ ถ้าเฮียอยากจะเปิดโต๊ะทำมาค้าขายปกติ ไม่มีใครมาก่อกวนสร้างความวุ่นวายทีหลังก็วางหูซะ แคชเชียร์ประจำโต๊ะสนุกถอนหายใจแผ่วลนลาน เคี้ยวกระบอกโทรศัพท์กับข้อแขวนด้านข้างเครื่อง แล้วหันมาแยกเขี้ยวยิ้มแห้งๆโชว์ฟันเหลืองอ่อยแซมทองแถวบนสองซี่ ขาใหญ่บางลำพูผงกศีรษะเนิบช้า ดี พวกผมแค่มาคิดบัญชีกับไปหล่อเท่านั้นเอง ไม่ได้มาละวาดระรานคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือทำลายข้าวของอะไรบนนี่เลย เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ อาเฮียพยักหน้า ครับ ไม่แจ้งตำรวจแน่นะ ไม่ครับไม่เด็ดขาด จิ้งจอกอันตรายหัวโจกใหญ่ควักเงิน3 บาทสืบเท้าไปวางแปะบนโต๊ะที่เคยนั่ง เป็นค่าน้ำส้ม3 ขวดแล้วเลิกคิ้วถาม เฮียเห็นหรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำไม้คิวหัก ฝ่ายนั้นรีบพยักหน้ารับเห็นสิคอยหลอจับฟาดกับขอบชิ่ง แบบนี้เงินค่าคิวจะเก็บที่ใคร ก้อยหลออีเป็นคนทำหัก แปลว่าพวกผมไม่มีอะไรติดค้าง ไม่มีไม่มีเลย ค่าน้ำขวดนายก็จ่ายแล้วนี่นา งั้นผมกลับละโชคดีเฮีย เอ่ยจบปุ๊ระเบิดขวดไว้ตัวนำพักพวกเลยไป ก้าวลงบันไดหายลับ อาเฮียสาวเท้าไปหยิบเงินค่าน้ำส้มหย่อนลงไถข้างเอว เหลือบมองโทรศัพท์แล้วยักไหล่พรืด ถึงตรงนี้ตาแก่ไม่แกว่งหาเสี้ยนแน่นอน